สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่กระท่อมวัดใจนะครับ สถานที่ ละสังขารของ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ สังเกตได้ว่าจะเต็มไปด้วยว่าวจุฬาแล้วก็ ไก่ครับคุณผู้ชม มีทั้งไก่ทั้งว่าวนะครับ นับหมื่นนับพันนับแสน นะครับ พุทธศาสนิกชน สายบุญสายความเชื่อสายศรัทธาก็ยังคง เดินทางนะครับมา ทำบุญนะครับกราบไหว้ขอพร นะครับ อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมถ่ายภาพให้ทุกคนได้ชมนะครับ พื้นนานะครับ พื้นนาแห่งนี้ก็ยังคงมีความหมายนะครับ นี่คือ จุดนะครับ ที่ เชื่อกันว่านะครับเป็นจุดที่หลวงปู่สวงท่าน ละสังขารที่นี่นะครับที่บ้านรุน อำเภอบัวเชษนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงนะครับสู่โน่นเลยครับ อำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้ก็จะมี นะครับองค์จำลอง รูปปั้นนะครับของหลวงปู่สวงครับคุณผู้ชม ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ